ไซมอนอยากลิ้นน้ำ <laughs> ฮ่า มามามา โอ้คนเต็มแล้วเว้ยมาเดี๋ยวมีแนวท่าแข่งเนาะเดี๋ยวท่าก็จะมาก่อนนัด9 โมงไปเดี๋ยวสิมาเนาะท่าแต่9 โมงยังบ่มาวันนี้ เอาโตตึงไปแข่งแล้วนะ คัดเอาโตตึง
ไปไหม ไปบ่
สี่คนนี่ว่ะ
เอาบ่
เอาเลยเอาเลยข้อยสิพาก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดเชื้อยังวะ
เขาเจ้าบ่แทง เขาเจ้าบ่เวทเลยเขาเจ้าแทงว่า
น่าจะได้อยู่มั้งเกม
ใจอยู่
ตายตายตายมาอีกแล้วนี่ ใช่ เขาเจ้ายังบ่แจ้งใช่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น รีดอาลีเลยวะน้อง เอ็มดู มาดิน้องเอาละน้อง สวยฮาเล่หลังระวังเด้อ ไปเลยเลย โอ้ยถึกจับ มาดิฮาเล่เอาจบเลยนี่ ตีป้อมตีป้อม เออมาดิ เกือบหลับแต่กลับมาได้วะ แข่งทีมห้อง
เจ้าบ่ลิ้นนำเฮาเลยเขาเจ้าไป
เออ
เฮ็ดได้ใดล่ะบัดนี้สิฮู้คัดฮู้นั่น